แล่นว่าวหยังเกาะ
แล่นว่าวอีหยังนะ
ว่าวอีป้อง มันคือสิบ่ขึ้นก็เซียนหนู โอ้ย มันบ่ถูกต้อง เอาไหม เอาไหม แม่แต๋วสิเป็นผู้โยนบาดนี่ ให้เซียนหนูกับเซียนตาเป็นผู้ไปแล่นครับพี่น้องผม <laughs> มาลุ้นกันครับผม จะขึ้นหรือบ่ขึ้น
มันปลดเข้าแล้ว
ใส่เบิ่งเข้า
เฮ็ดไหม เอา ผู้เป็นช่าง จัดการ จัดการเลย
เออ เข้าได้อยู่ เอาเชือกมาผูกเข้า มาทางพี้
เข้ามัน
ได้แล้ว เดี๋ยวแจกหางดีๆ แจกหางดีๆ กัน หางผ้าสิ้นแม่นเราบ่นี่ <laughs> จักแม่นสิ้นผู้ใด สิ้นผู้ใดตะ <laughs> โอ้ย <laughs> เอา เดี๋ยวแจกหางออก ตาไปแล่นเด้อบาดนี่ แล่นอย่างเดียว <laughs> เอามาลุ้นกันครับพี่น้องผม หลานเป็นผู้แล่น ยายเป็นผู้โยน <laughs> ครับลุง ลุงเป็นผู้ให้กำลังใจครับผม พุ่นลุงเพิ่น อัน <laughs> หน้าบ่ หน้าให้กำลังใจครับผม <laughs> ไปตาไป จะขึ้นหรือบ่ขึ้น เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ไปยาวๆ ก็นั่น พูนก็บอกพุ่น <laughs> ไปกกบก กกบก พุ่นฮอดกกบกพุ่น อีหยังอีกละบาดนี้ <laughs> เบิ่งยายเป็น ยายนี่ก็ใจสู้อีหลี ซอยหลาน รุ่นซอยหลานครับผม สุดยอดของเราครับผม ยายแต๋วครับผม บ่มาแต่พ่อใหญ่วีผู้เดียว <laughs> จักไปไสบุพ่อใหญ่เสียวี ยากนำข้าวโพดครับผม <laughs> อ้าว ลุ้นกันจะขึ้นหรือบ่ขึ้น จากว่าแนวใดสิเข้ากกยูคาครับพี่น้องผม <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเอาใหม่พี่น้อง ครับพี่น้องผม บางหันหัวกินหัวขวม จะเข้ากกยูคา บาดนี้เอาหนูจะเป็นผู้แล่นครับผม บาดนี้ หลานกับยายจะเป็นผู้โยน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม จะขึ้นหรือไม่ขึ้น ไปหรือบ่ไป ไปบ่ไป เอา สาม สอง หนึ่ง ไป ไปแล้วพี่น้องผมบาดนี้ อ้าว เกิดหยังขึ้นน้อบาดนี้ โอ้ย ลาบ่ขึ้น อันคลิปนี้ เอาไหมตา เอาไหม เอาไหมครับพี่น้องผม วางหันบ่ขึ้น ขึ้นไปแล้วหัวสัก บาดนี้ยืนทั้งกันแท้เลยบาดนี้ ไป ไปเรียบร้อยครับพี่น้องผม เอาขึ้นสักงามๆ เนาะบาดนี้เนาะ โอ้ย จักสิรอดบ่รอด รอดบ่รอดครับผม
บ่รอดพี่น้อง บ่รอด
รอดบ่รอด เออ นานูแล่นบ่ได้ นานูปวดขา <laughs> ตา ตา มึงแล่นไปซอยแล้วนั่นน่ะ <laughs> รอดบ่รอดพี่น้องผม โอ้ย อาการน่าเป็นห่วง ลมเทิงท่านนี่พ่อ <laughs> ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับเด้อ <laughs> คลิปฮาๆ ครับผม ขึ้นบ่ขึ้นก็เรื่องของมันบาดนี้ จักสิว่าจังใดเนาะ ยายแต๋วเนาะ <laughs> โพดมือโยนเฮา <laughs> บ่แม่นหนังหางดอก อีหยังบุนี่ บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักครับผม ขอบคุณทุกๆ การติดตามครับผม สวัสดีครับ